สวัสดีครับวันอังคารจากตรงเป็นตุงวันนี้นะครับจะพาไปที่ฟุตบอล นะครับลีกเล็กๆนะครับของอังกฤษนะครับไปกันที่ลีกวันนะครับของประเทศอังกฤษในระหว่างคู่ของแอคคริงตันสแตนลีย์กับพลีมัธอากายนะครับคู่นี้นั้นนะครับเจ้าบ้านอย่าง แอคคริงตันนั้นอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่เลยนะครับมีแค่ สามสิบห้า แต้มนะครับส่วนพลีมัธอากายนั้นเป็นรองจ่าฝูงนะครับผมตามเชฟฟิลด์เวนส์เดย์อยู่ หนึ่ง แต้มวันนี้ถ้าจะชนะขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวแต่ว่าจะเตะมากกว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์อยู่ สอง นัดนะครับ วันนี้นะครับพลีมัธอากายนั้นแค่ออกไปชนะแอคคริงตันก็จะนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วแต่ก็ด้วยสภาพทีมด้วยกับฟอร์มการเล่นของทีมนะครับคงออกไปนะครับเล่นด้วยความเป็นต่อนะครับได้กับ ผู้เล่นนะครับด้วยกับระบบทีมด้วยกับทีมเวิร์กแน่นอนนะครับก็ขอเชียร์ไปที่นะครับ พลีมัธอากายนะครับน่าจะเอาชนะแอคคริงตันได้นะครับวันนี้ลีกวันของอังกฤษอีกสักคู่หนึ่งนะครับระหว่างทีมบาร์นสลีย์นะครับทีมอันดับสี่ของตารางนะครับพบกับจ่าฝูงอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับบาร์นสลีย์นั้นอันดับสี่นั้นมีอยู่ หกสิบเก้า แต้มนะครับส่วนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นมี เจ็ดสิบแปด แต้มก็ยังพอที่จะมีลุ้นเล็กๆนะครับสำหรับบาร์นสลีย์ในการขึ้นอยู่อันดับสองแต่ว่าตอนนี้นะครับบาร์นสลีย์นั้นแทบจะการันตีพื้นที่ เอ่อเพย์ออฟนะครับของลีกวันได้แล้วนะครับบาร์นสลีย์นะครับห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านบาร์นสลีย์นั้นนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งส่วนเวนส์เดย์ชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งเช่นกันนะครับนัดล่าสุดของบาร์นสลีย์นั้นเอาชนะออกไปเยือนเอาชนะวีคอมมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับนัดล่าสุดก็เฝ้า เฝ้าบ้านเสมอไปกับโบลตันวันเดอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าฟอร์มทั้งสองทีมนั้นโอ้โหสูสีกันมากทีเดียวนะครับแต่ว่าต่างกันแค่อันดับในตารางวันนี้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ออกมาเยือนบาร์นสลีย์ในบ้านนั้นไม่ใช่งานง่ายนะครับก็คิดว่านะครับบาร์นสลีย์จะไม่แพ้ให้กับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในบ้านตัวเองครับผมสวัสดีครับ